โอ้
พี่ครับ
กระโดดตกบ้าน
อืมพี่แพรคนจังหวัดอะไรพี่อยู่จันทร์ค่ะเธออยู่อะไรคะ เฟรมอยู่อะไรเฟรมอยู่จังหวัดอะไร เฟรมทำไมเท่จังเลยอ่ะมีรอยสักด้วยเหรอเฟรมเฟรมเท่จัง
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องจูน
เฟรมอยู่จังหวัดอะไรคะเธอตัวเอง อุ้ยลาดลีพี่ไปบ่อยนะพี่ไปหาพี่หมออ้ำอ่ะ พี่ไปบ้านโป่งกับอำเภอเมือง
โอ้ยครับพี่กอฟ
พี่ไปบ้านโป่งกับอำเภอเมือง
พี่แทนจำหนูได้ไหมครับโอ้จำจูนได้อยู่แล้ว
เฮ้ยจำจูนได้อยู่แล้ว
เพื่อนผม
ร้ายกาจนะเว้ย
เพื่อนผมเพื่อนผม
มันร้ายกาจเว้ยมันร้ายกาจเว้ย
ร้ายเลยพี่ผมโอ้โหผมจะเป็นคนดี
มันร้ายกาจเว้ยมันร้ายกาจเว้ย สอนกันมาดีจริง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ๆพี่หมออ้ำอยู่ราชบุรีเหรอคะใช่ค่ะ เป็นคนราชบุรี
ทางกับมัน
จุดอ๋อ
ได้เหรอ ฮะ มันไม่เข้ามาเลยยังไม่เข้ามาเลยเนี่ย
กลัว ผีแพ พี่มีคนคอมเมนต์ว่ากลัวผีแพพี่
ใช่
มันชื่ออะไรวะ
ไม่รู้เนี่ยพี่รูปเห็ดอะพี่
แปดอะไร
ไม่ตั้งชื่อด้วยพี่เดี๋ยวลงหลุมเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> โดนเด็กเอาลงหลุมแล้วมึง กลับมาแล้วค่ะพี่ต้มสวัสดีค่ะอ๋อพี่ส้มไปเปย์เจนลบมาเหรอ พี่ส้มไปเปย์เจนลบมาเหรอคะพี่ส้ม
น่าจะใช่พี่
ใช่ปะคนชื่อส้มเนี่ยพี่บีบี
ใช่ครับใช่
เนี่ยอ้อนเขาไว้นะพี่บีบีเขาเป็นเทพนะเขาส่งให้พี่ฉ่ำเลยเนี่ย
ผมกดติดตามเขากลับแล้วแต่เขามันขึ้นว่าต้องให้เขายืนยันถึงจะได้ติดตามกลับ
อืมโปรไฟล์ก็เป็น private หรือเปล่า
น่าจะใช่พี่ อย่านะพี่ใครเม้นช่องผมไม่ดีมีแอดมินนะครับแอดมินก๊อปผมทำงานนะครับ
<laughs> โอ้คนดังนะมีแอดมินด้วยนะ
มีนะครับมีครับตั้งแอดมินเลยนะครับโดนนะครับ
มึงก็ไปติดนะเจนลบ มีแอดมิน
ใครเม้นไม่ดีอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้มีแอดมินองแอดมงแอดมินกันฉ่ำเนาะ อืม จ้ามีแอดมินเนาะ
เดี๋ยวมาแล้ว ไม่พี่ผมเติม
เดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวตี 1:30ดิฉันไปนอนแล้วค่ะทุกคน อีก5 นาที ฝากติดตามช่องเจนลบด้วยนะคะ ติดตามน้องด้วยนะคะทุกคน
ฝากติดตามด้วยครับ
รุนราคานะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อละผมวันนั้นพี่ก๊อฟเรียกผมเจนลบเจนลบหลายๆรอบผมจะเรียกว่าตั้งชื่อว่าเจนลบที่พี่ก๊อฟตั้งที่พี่ก๊อฟชอบเรียกอะผมจะตั้งมาอย่างนี้นะพี่
เจนพบไม่ใช่เหรอ
นะครับ ขอบคุณครับพี่
ตายเลยเมื่อกี้ แม่ง
โหคิดถึงพี่ก๊อฟเลยพอกลับมาไม่ได้ยินเสียงพี่ก๊อฟเลยอะไรแบบ
ซื้อล่างอะพี่วงสุดท้าย
ปกติจะเจอกันนะโอ้ยขอบคุณครับพี่
พี่ก๊อฟตะลวนพี่ก๊อฟมันตะลวน
วงสุดท้ายยังซื้อวันหน้าขับรถอ่ะขับรถที่ใต้อ่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พอไม่ได้ยินเสียงพี่ก๊อฟนี่กลับมานี่แปลกๆเลยอะ
ดีนะ แต่ตรงนั้นไม่ตาย ทันรอบ
อืม
ตามไม่ตั้งนาน ว่าเพื่อนจะมา
รอเอวรอแป๊บนึง
รอแป๊บนึง เติมอยู่
โอ้ยขอบคุณครับ พี่เติมซื้อปืนเล่นเหรอ
ปั้นรหัสใหม่แล้ว
โอ้ให้ดิฉันนอนเถอะทุกคนแหมจะให้ดิฉันอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้นะ ดิฉันก็
เอ้ย 177ได้
พวกเธอไม่ทำไมไม่นอนกันจะตี 2แล้วดูอยู่เป็นพันกันเนี่ยดิฉันก็งง
107 ได้
เขาอาจจะนอนดึกกันหรือเปล่าพี่
เนี่ย400
ใช่ FC พี่ก็คนนอนดึกทั้งนั้นนะ
ตามจู่โจมของก้าวหาง
ใช่เขาอาจจะแบบยังไม่ง่วงกันหรือเปล่าพี่
เหมือนเธอไงเหมือนพวกหล่อนไงไม่นอนกันนะ
นอนพี่นอนนอนทุกวัน
อืมนอนน้อยแต่นอนนะ
กิจกรรม
เดี๋ยวนี้นอนเร็วแล้วพี่
ตรงขวาฝั่งขวาแล้วก็
ไม่ โอ้ยสวัสดีครับพี่ปูเป้
ตรงชื่อ ที่มีรูปหัว
ตื่นกี่โมง
ผมอ่ะพี่
FC พี่แพรขอบคุณค่ะกดติดตามไว้แล้วนะคะ กดติดตามไว้แล้ว อย่าเมามอยกัน
ฝั่งขวา
กดติดกดตามกดใจไว้แล้วจ้ะจบ
ก็กดเข้าไปดู
ลม
หมูเด้งไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นครับ
ไม่เราทำภารกิจ เป็น400อ่ะ
อะไรนะ
เขาบอกผมว่าหมูเด้งพี่
มันเป็นกล่อง
นายต้องเต้นหมูเด้งให้พี่ดูหน่อยสิ
ไม่เอาพี่คนดูเยอะพี่ไอ้เอา
เลยมาทำเป็นอังเป็นอายเลยล่ะเจนลบ แล้วหมูเด้งมาหนึ่งสเต็ป
ไม่เอาพี่เต้นไม่เป็นพี่
ให้เรา มา นี่กัน
จะมาอายทำไมวะ
แล้วก็
เต้นหมูเด้งก็ไม่เต้นงง
เต้นไม่เป็นพี่
อย่างมีคนบอกเต้นเลยน่ารักดี
โหไม่เอาพี่
พี่ส้มบอกเดี๋ยวส่งปลาวาฬให้
ขนาดผมถ่ายคลิปว่าผมเต้นกันเองผมยังไม่กล้าลงเลยพี่อายจัดผมพอตอนที่
อะไรนะเนี่ยซื้ออะไร
ถ่ายเสร็จอะพอดูโอ้เท่เท่เท่พี่ พอแม่นั่งดูแบบจริงๆอะทำอะไรลงไปวะอย่างเงี้ยพี่
เนี่ยมีคนบอกเต้นเลยเจนลบ
เราผิดเลยนะ
ไม่เอาพี่คืนนี่คนดูเยอะ
วิ่งได้
คนดูไม่เยอะคนดูแค่900
มันเป็น
โอ้
เอง
โห
สวยอยู่
900เองโอ้โหพี่คนเขาน่าจะจดจำไปตลอดนะพี่
โอ้พี่เต้นไม่ได้พี่เต้นไม่ได้
มาที่ด่างเชิญมา
ใช่พี่
เปรมอายุเท่าไหร่เปรมอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะเปรมอายุเท่าไหร่
พี่ต้องเต้นให้ดูก่อนพี่แพรผมจะได้จำ
ห้อง
มา
ท่าถูก
อีเจนลบมันก็ต้องตื่นก่อนนะ
6
<laughs> เอาจริงเอาสมมติว่าแบบเห็นพี่แพรเต้นโอ้จำท่าได้แล้วเดี๋ยวเราก็มาเต้นตามไงพี่
5 2 6 5 2 6 0 1 1ได้ปะ
โอ้เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ27ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวเพลงขึ้นเลยมามามาหมูเด้ง
เป็นยังไงดูปืนก่อนยังไม่ได้ดูปืน
เป็นผู้ใหญ่แล้วจะ30แล้วอีก3 ปี
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะคือใครอ่ะ มาได้ไง เดี๋ยวลองเชิญมาไปดูดิ
27ไม่ถือว่าวัยรุ่นแล้ว
โอ้ขอบคุณต้องเปาอีกครับ
เจนลบเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่18เอง
ใช่ครับวัยรุ่นยังหนุ่มยังแน่นอยู่พี่
นี่แน่นจริงเปล่า
ฮะไม่ได้พี่เดี๋ยวโดนแบน
อยากคุย PK แต่ทำไม่เป็น อ๋อเชิญขึ้นกล้องได้นี่เดี๋ยวดู ไลฟ์ได้ปะล่ะไลฟ์ได้ยังอ่ะ
โอ้ขอบคุณพี่ไอ้นี่ครับ
ไลฟ์ได้ยัง
เดี๋ยวผมติดตามพี่กลับก่อน
ผู้ติดตามเป็นพันแล้วนี่ผู้ติดตามเป็นพันแล้วนี่
ไว้
ไลฟ์ได้แล้วพี่ถ้าผู้ติดตามเป็นพันขนาดผม300
ง่ายเลย
เออ
ตอนนั้นยังไลฟ์ได้เลยพี่น่าจะต้องติดตามเขาปุ๊บแล้วก็ให้เขาไลฟ์สดเงี้ยพี่ ก็บอกเขาเชิญเขาเนี่ย
เออต้องขึ้นอ่ะต้องขึ้นในช่องอ่ะ
ฝากเก่าด้วยนะครับ
เธอต้องไลฟ์สดในช่องเธออ่ะมันจะเชิญได้เฟรมเธอต้องไลฟ์สดในช่องเธอเฟรมมันจะเชิญได้
ใช่ ไม่กี่คน ซูมอีกคนนึง
เออตอนนี้200กว่าๆก็ไลฟ์ได้แล้ว
เยอะมาก เร็วแล้ว
ไอ้ก็อยากไลฟ์สดนะเดี๋ยวนี้
โอ้ขอบคุณหมวกคาร์บอยด้วยครับ
เออมีแต่คนส่งของขวัญให้เจนลบน่ารักจัง
โอ้เล่นตั้งนานเพิ่งเจอเกาะสวรรค์
พี่เขาน่าจะไลฟ์ได้อยู่มั้งพี่กดปัดไปแล้วก็บอกให้พี่เขาไลฟ์ไงพี่
เล่นตั้งนานเพิ่งเจอเกาะสวรรค์
ไม่ใช่บอกไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าให้เขาขึ้น เฟรมเธอขึ้นไลฟ์ในช่องเธอสิ แล้วมันจะเชิญได้
กดตัวบวกอะพี่แล้วก็ไปไลฟ์ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นไลฟ์เลย
ง่ายจะตาย
อุ้ยเพื่อนเต็มแล้วนี่ทับติดติดกระบี่
ใช่
อุ้ย
ง่ายมากเลย
อุ้ย
เจก็จะได้ของขวัญด้วยนะช้ำๆ
ขอแค่บิน
ฟึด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 ตลอดนะหล่อนเนี่ย
แดกด้วยเหรอ
จะป่วยพี่เมื่อคืนนอนตัวร้อนทั้งคืนเลยพี่จะป่วย
ป่วยหรือเปล่าเจนลบหล่อนไม่ค่อยจะนอนไม่ค่อยจะอะไรอะมันจะ
นอนพี่เมื่อคืนกลับไปก็นอน
เฮ้ยไม่ลงอ่ะ
ผมเมื่อคืนนอนตัวร้อนทั้งคืนเลยพี่
โอ้ โอ้
นอนแทบไม่ได้เลยพี่จนสว่างเพิ่งจะนอนได้นอนแบบปวด
อ๋อแสดงอ๋อเข้าใจแล้วที่ฟึดฟึดนี่คือป่วยอยู่เนี่ยใช่ไหม
ตายบนเครื่องบินก็ได้
ใช่กำลังจะปวด FC ค่ะครับ
ฮะ
คร
ตายบนเครื่องบินก็ได้นะ
ับครับ
เออดูเลือดดิ
เหลือ150
เอาเสือกยิงมาโดน
ทำไม่แสบเหลือเกิน
<laughs> ทำไมแสบคือ
หยอกหยอกหยอก
โอ้ยเขาแล้ว
ขึ้นกล้องด้วยได้ไหมครับใครอ่ะมงคลที่ไหนอ่ะ
ฮะ
มงคลพี่ไม่รู้จักหนูว่าลูก
รูปโปรไฟล์เป็นไงพี่รูปโปรไฟล์เป็นไงพี่
ไม่รู้ชื่ออะไรมันชื่อมงคลแต่รูปโปรไฟล์มันอะไรไม่รู้
ใส่ช็อปหรือเปล่าพี่
รูปโปรไฟล์มันเหมือนแบบใส่ชุดนักศึกษา
น่าจะเพื่อนผมพี่ไอ้มงคลพี่อย่าไปเอามันขึ้นมันบ้าพี่
มงคลต้องตื่นก่อนมงคลเจนลบเป็นเด็กเป็นยังไงไหนอ่ะ
มันตายแล้ว
เล่าให้พี่ฟังหน่อยดิมงคลต้องเผาเจนลบให้พี่ฟังก่อน
พี่ถามมงคลว่าคิดถึงสาวสักลายหรือเปล่า
พี่ต่างมันลงปล่อง
มีสาวสักลายอีก
ข้างบนฟ้ามันลงปล่องมันลงปล่อง
ฮะ
มันลงอยู่ปล่องตัวนึงอ่ะ ตัวที่ผมฟ้า
เดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันก็โทรมาหาผมเองไงพี่
เออบนฟ้า ตรงปล่องเลยตรงปล่องเลย
อืม มงคลเป็นเพื่อนเจนลบเหรอลูก
ไม่เห็นไม่เห็น
มันลงไปแล้ว
นั่น ลบเตะตัดขา มงคลบอกนั่น
พี่ถามมงคลว่าไป หนาวไหมคะหนาวอยู่ครับ
เอวหน้าเอวสวย
พี่ต้องถามมงคลว่าไปหอมุกดาไหม พี่แพรลองถามมงคลว่าพี่มงคลไปหอมุกดาไหมอย่างเงี้ยพี่
หน้าหลับ
มึงพูดมันก็ได้ยินแล้วเจนลบ มันบอกว่าเจนลบนิสัยดีครับไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
โอ้กดผิด กดผิดกดอะไรกดอะไรไม่โดน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละบอกเจนลบนิสัยดีครับมันบอกเลยมันไม่กล้าเผามันกลัวโดน
กดอะไรไม่โดน
อ๋อ
เออกดอะไรไม่โดนเนี่ย
บอกผมนิสัยดีโอ้ยเพื่อนรักเลยอย่างนี้เนื่องจากกินอะไรวะเพื่อนวันเนี้ย
แม่งกดถืออะไรถือกระเป๋าเดิน
บอกเจนลบนิสัยดีครับ
มันเจ็บอยู่นะเอ้ยไม่เอวตัวมันลงไปช่วยมัน
น้องเฟรมกูไปไหนแล้วเนี่ยน้องเฟรมกู
คือ
ตอนแรกมันก็มาดูผมนี่แหละพี่แล้วมันก็ออกไปแล้วไอ้มงคล
เอ้ยมันมีนี่
เป็นเพื่อนกันเหรอ
มีปืนพกอ่ะไม่มีไอ้วอลด้วย
ใช่ครับ
สามตัวเลยมันเนี่ย ตัวพี่สามตัว
เพื่อนผมมันต่อยมวยเก่งนะพี่
เหรอเอานักมวยคนนั้นดีกว่า
เอาปืนพก เว้ยบ้า
อะไรนะพี่
เอาไอ้นักมวยคนนั้นดีกว่า
อ๋อเพื่อนผมมีคนนึงเหรอ
ไม่ ก็หัดไปก่อนแล้ว เดี๋ยว
ฉายาหนึ่งนวมส้มอ่ะพี่
ตัวเลย
หนึ่งนวมส้ม
อ๋อนวมส้มเก่งส้ม
หนึ่งนวมส้มจบ
หมายถึงไอ้มงคลนะพี่
อ่าเหรอ
ไม่ใช่พี่ มงคลนวมส้ม
ไอ้บางคนบอกยา
อ๋อโอเคเพื่อนรักกันรักกันรักกันลืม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 
อันนี้รายการอะไรเนี่ยรายการเผาเพื่อนเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยว5 นาทีแม่จะไปแล้วนะลูก
โอเคครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอวอลตั้งไม่ได้พี่
ใช่มันโดนแบนสกิล
อันนี้ใครเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจนลบด้วยคนนี้
ใครครับ
คนนี้ใคร
พี่กอดครับพี่ที่นั่งด้วยกัน
อ๋อทำไมอยู่ดีมันมาขึ้นมา
อ๋อ
สายอินดี้นะแหมขยันถ่ายชอบถ่ายรูปวิวถ่ายรูปธรรมชาติกันนะ สายอินดี้ นะ อินดี้อินใจ
ผมไม่ได้เอาแดดมา คือรักหมดร้อง รักหมด
พี่วันชัย พี่วันชัยยังอยู่ไหม พี่วันชัยยังอยู่ไหม เจนลบรักธรรมชาติสีเขียวจริงเหรอ
ครับ
สายเขียวเหรอ พี่วันชัยเนี่ย
ไม่ครับ <laughs>
ขยันแล้วขยันขึ้นด้วยนะขยันขึ้นฟีดมาก
ตั้งติดตาม หมดไปอย่าง
นึกว่าเป็นพี่วันชัยตลอดเลยอ่ะ แล้วขยันขึ้นฟีดมาก อยู่ดีๆมันขึ้นฟีดฉันได้ไงวะฉันงงว่ะ จริงไม่ทุกคนตอนแรกฉันนึกว่าเป็นพี่วันชัย จริงฉันว่าอู้ทำไมพี่วันชัยแรงจัง
เก่าไม่ไลฟ์เหรอวันนี้พี่เก่านอนครับ
ใช่ใช่แต่เด็กนางเลิศอ่ะ เด็กนางแต่ละคนเลิศอ่ะ
เก่านอนครับวันนี้
เอารหัสแล้ววันนี้
อืม
ตอบแล้ว
แต่เด็กเขาเลิศไงประเด็น
พี่เก่านอนครับใครทำครับ
ให้ตั้นหนีไปนอนวะ กดออก เอารหัสไหนเข้า เอารหัสเข้า
ตามสัญญานะฮะเคยคุยกันไว้ว่าจะ
รหัสโฟซี่ อ่ะ บอกว้าว
เพื่อนมาไลฟ์ด้วยกัน ถ้าเล่นเพลงครั้งหนึ่งตอนเปล่าแต่ตอนย้ายมาอยู่
ให้น้องครับผม
พี่แปะพี่สักสามปีนี้นะ 35
อ้าวมงคลมาดูช่องนี้แล้วรอมงคล
34นะ35 34ปีนี้ปีหกอะไรเนี่ย
FC เจลบครับมงคล
69เอ้ยปีนี้68 68สิ34 34
นี่ใครอยากติดตามเพื่อนผมป่ะพี่
อ๋อหัดเก๋านะ
34ค่ะ พี่ยังสาวอยู่เลย30ยังแจ๋ว
เออหัดเก๋าก็มีไม่ใช่วะ
30ยังแจ๋วค่ะยังไม่แก่นะคะ
มาก่อน
ถ้าแก่ต้องแบบพี่วันชัยนะเรียกว่าแก่แล้วแต่พี่ยังไม่แก่พี่ยังสาว พี่ยังสาวยังสวยยังสด
ตามได้ครับโสด
เพราะว่า มันเป็นหลัก
อย่าครับไอ้นี่ผมชอบสาวมีรอยสัก
อืม
มงคลบอกพี่แพรดีกูเป็นคนดีป่ะมงคล
เฮ้ยกูจะมาหาบอกหาอะไรกัน
สวัสดีครับ
ผมไม่พี่ ใช่ไหม
ที่สุดเลยอ่ะ
<laughs> มีคนบอกเรียกวันชัย
ธรรมดาพี่
เอ้ากดผิด
ผมเป็นคนดี
เอาก็อย่างพี่วันชัยไงเขาเรียกแก่แต่ว่าอย่างเรามันยังไม่แก่
หมายถึงว่า
ใช่ไหมพี่วันชัยบางทีเราก็ต้องยอมรับความจริง
กล่าวเข้าดิ
ใช่ปะล่ะพี่วันชัยหนูพูดถูกไหม
เหรอ
เออ
ที่หนูพูดว่า
นานจัดอะตั้งแต่ก่อนปี
จำว่าสีดำ
ถูกไหม
ใหม่อะ มงคลเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ดิ
โยมมาแล้ว
<laughs> พี่วันชัยเขาจะอวดแต่แฟนเขาเขาบอกว่าแก่แต่แฟนเด็กเดี๋ยวก็กดเข้าดูช่องพี่วัน
โอ้
จำไม่วอลไปเลยตัวไหนก็อันไหนก็ลืมแล้ว
ชัยก่อน ฉันกดติดตามยังเนี่ย
นั่นเลย
ของผมเหรอ
ไอ้นั่นทอร์นาโดอ่ะ
เล่นโดนเลยอะพี่นิกอยากไหม
เออแล้วทำไมฉันไม่ติดตามพี่วันชัยวะฉันงงมาก
ผมก็กดใส่มันเหมือนกันมันก็ตั้งไม่ได้
เออวันชัยวันใจ แล้วพี่วันชัยมีอะไรดีเนี่ยทำไมแฟนรักจังเลยอ่ะพี่วันชัย
ได้มั้ย
ถ้าพี่ซ้ำไปตัวนี้ได้เล่นได้สบายเนี่ย2-2จะได้เหรอ
พี่วันชัยมีของดีอะไรเนี่ยบอกหน่อยสิ
เดี๋ยวผมเล่นรหัส
ทำไมแฟนรักแฟนหลงล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่นรหัสนี้
เธอ กลับมาทิ้งให้ตัวฉันต้องเหงา เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอมีเขาคนเขา
เออฉ่ำอยู่นะ
เธอ
ฉ่ำอยู่
ที่ จะทำให้ฉันเสีย
เออให้มันรู้กันไป นะมีผัวเท่ากับชนะค่ะ เออมีผัวเท่ากับชนะค่ะเออวันชัยวันใจ นะกับเด็กแฟนหนุ่มของเขา นะคะเออคุณขาก็ ช่ำๆกันไปนะวันชัยวันใจ มีผัวเท่ากับชนะค่ะ แฟนนางหน้าตาดีนะ เหมือนหนุ่มจีนเลยอ่ะ
เจนลบมงคล
หล่อนะแฟนเขาหล่อนะเนี่ย
ขึ้นกล้องด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจนมงคลเดี๋ยวมงคลต้องไปไลฟ์สดมานะมงคลนะ มงคลต้องตื่นก่อน ทุกอย่างโอเคมงคลไม่ต้องร้องไห้
แฟนหล่อนะแฟนพี่วันชัยเขาหน้าตาดี
โอ้ได้เก็บหมดเลยเหรอ
ไอ้ตัวไปไหนวะ
เออเลิศอ่ะ เลิศว่ะ จบ
ตอนนี้เวลา 01:41
ไปนอนไปเจน
ตาย
ยังพี่ยังเดี๋ยวเล่นเกมอีกแป๊บก่อนพี่
เล่นเกมพี่ เล่นเกมตลอดทาง เออชนะแล้ว
เนี่ยสนใจเตะเฟสไหมครับ
ชนะแล้วชนะอีกแต่แฟนนาง คู่นางเลิศทุกคนต้องยอม
อะไรนะ
คู่นางเลิศ
ไม่ใช่ผมอยู่ข้างล่าง
ต้องให้เขานะ ต้องให้เขาเราไม่มี เราก็ต้องยอม มีผัวเท่ากับชนะค่ะ วงการพี่วันชัยชนะจบ
ที่ฉันร้องไห้แต่ฉันเสียใจ หนึ่งไปไลฟ์สดมาดิเดี๋ยวพาขึ้นกล้องเนี่ย หนึ่งลำอีกแล้วเนี่ย
เหรออ๋อแฟนทำช่องให้ นู่นนี่นั่น
เสียใจ
เออแฟนทำช่องให้ช่ำ
ดูตรงที่เต็มเลย
ไม่ธรรมดา
อวดแฟนฉ่ำอะไรฉ่ำ
พี่แบร์นอนกี่โมงเนี่ยพี่
วันชัยวันใจ อีกแป๊บนึงพี่ไปแล้วค่ะ ทุกคนดิฉันว่าฉันจะไปอาบน้ำดีไหมหรือยังไงดีเนี่ย ทุกคนดิฉันจะไปอาบน้ำนะ เฮ้ยนี่ไงนางไล